ครับสวัสดีครับผมช่างโจ๊ก Knife maker ครับ <coughs> หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ ร่วมเดือนเลยนะครับช่างโจ๊กเป็นยังไงอะไรนะครับ ก็ <coughs> เนื่องจาก อากาศนะครับที่มันร้อนนะครับ ร้อนสามสิบเจ็ดองศาทุกวันเลยนะครับ แล้วเนี่ยพอพอมา อาทิตย์ก่อนนะครับฝนตกทุกวันเลยครับ จากร้อนจัดๆก็มาฝนตกพายุนะครับ เนี่ยอย่างนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ตกอยู่นะครับ ทำให้ ผมเป็นไข้หวัดนะครับหวัดลงคอนะครับเจ็บคอมากเลย แล้วก็ นึกว่าเป็นโควิดนะแต่ไม่ใช่นะเป็นไข้หวัดนะครับ อากาศมันเปลี่ยนนะครับ จากร้อนจัดมาฝนตกนะ ก็ เลยไม่ได้ทำงานเลยนะครับ พักผ่อนไปเจ็ดแปดวันเลยครับ ก็ก็มีแต่งานที่ที่ทำค้างไว้นะครับ ทั้งหมดก็ ที่จริงว่าจะน่าจริงน่าจะออกตั้งแต่นู่นแล้วตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วนะครับจริงๆเป็นไข้ก่อนนะครับ เอ่อ หกเจ็ดแปดเก้าเก้าเล่มนะครับ มี บางต่อนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าสั่งเป็น ผู้หญิงนะครับ ก็เลยทำเป็นไซส์ที่มันเป็น เล็กลงหน่อยนิดนึงนะครับ จะเล็กลงนิดนึง ทั้งด้ามทั้งตัวใบนะครับ นี่ด้วยนะ เป็นงานสั่งพร้อมกันนะครับ กับ มีดมีดครัวนะครับ มีดแล่แบบญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ เหมือนเดิมราคาเดิมนะครับ ก็ <coughs> ใบมีดเนี่ยเจ็ดนิ้วนะครับ แต่ว่าทั้งทั้งตั้งแต่โคนจนถึงปลายเนี่ยแปดนิ้วนะครับ แต่คมมีดอ่ะเจ็ดนิ้วเนาะ สัน เหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้าง หน้าใบจะบางนะครับ แล้วก็สันโคนจะหนา นะ ตามสไตล์ช่างโจ๊กนะครับ พอดีที่ฝนตกนะครับ ไม่ได้อัดคลิปก็ไปไปตีมีดนิดหน่อยนะครับ พอดีแก๊สก็หมดด้วย <laughs> แล้วก็มีมีดแรกครับเออตัวนี้เป็นงานสั่งเนาะ เออสองเล่มนี้เป็นงานสั่งนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับนี่มีสั่งอีกสองเล่มนะเราทำนะครับ อ่านี้หนึ่งพันบาทนะครับ เป็นด้ามด้ามเดียวกันนะ ไม้เดียวกันนะครับ กับพี่ขอควาย ตอนนี้ไม้ผมหมดนะครับ งานกุรขาผมยังไม่รู้เลยผมจะไปหาไม้ที่ไหนนะครับ ไม้ที่สต็อกไว้ก็ ยังไม่แห้งดีนะครับ ต้องต้องรอหน่อยนะ เออส่วนกุรคา ผม เดือนนี้ยังไม่ไม่ได้ทำนะ ผมไม่สบายนะครับ เพราะว่ามันกินเวลางานมากนะ กินเวลาสิบสี่สิบห้าวันเลยนะ แล้วก็ผมไม่สบายนะครับ ก็ทำให้กุรคาต้องเลื่อนไปเดือนหน้านะครับ ก็จะพยายามหาไม้มาทำให้นะครับ แต่ต้องรอหน่อยนะครับ เพราะไม้มันหมดนะ จากนั้นก็เป็นเนตมุกนะครับ หรือเนตมักนะ ไซส์เอ่อเดียวกันครับไซส์เจ็ดนิ้ว นะครับเจ็ดถึงแปดนิ้ว ครับเจ็ด เจ็ดนิ้วครึ่งถึงแปดนิ้วนะครับ เป็นไม้ไม้ตัวนี้เป็นไม้ผสมนะอันนี้เป็นชิงชันนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ ประดู่หิน นะครับ อันนี้เป็นกระพี้โขควายนะครับ มันติดมุงติดหมอกติดอะไรมาบ้างนะครับ นี่ก็เป็นเอ่อ ตัวนี้เป็นแสงสารนะครับ หรือว่าขี้เหล็กป่านะ มีสี่เล่มนะครับ เป็นงานสั่งสักสองสามเล่ม อาจจะเหลือนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ถ้าปีซอง ซองแบบซองเป็นหนัง อันนี้นะครับ อีกสามร้อยนะครับ เป็นพันห้าเนาะ เออมีทุกชิ้นนะครับ มีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ นี่มันจะติดหมอกมานิดๆนะครับ เกือบเกือบทุกเล่มล่ะ บางทีก็จะเป็นตาแตกเอ่อเป็นตาไม้เป็นอะไรบ้างนะครับ ต้องว่ามันมัน ไม้มันหมดครับ ต้อง ต้องสารภาพว่าไม้มันหมดจริงๆนะครับ มัน มันหน้าฝนด้วยมันสต็อกไม้ไม่ได้นะครับ ไม้แต่สต็อกไว้แต่ปีใหม่ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องรอปีหน้าเลยนะครับ ร้อน แล้วก็มี มีดแร่นะครับ เป็น full tang นะ ตัวนี้ ทางละพันสองนะครับ แล้วก็เป็นมีดแร่ full tang นะครับ ไม่ได้ทำมานานนะ มี hot guard ตาม เอกลักษณ์ช่างโจ๊กนะครับ มีมันก็จะตรงนี้ก็จะไม่สวยหน่อยเพราะว่ามันตีด้วยมือนะครับ เป็น hot guard ขึ้นมา มีสามเล่มนะครับ ราคาพันสองเหมือนกันกับเนมุกนะ จริงปกติมันต้องพันห้านะ แต่ผมขายเป็นสองก็พอครับ ซองอีกสามร้อยนะ ถ้าใครที่สนใจนะครับ <coughs> เป็นมีดครัวนะครับ แล้วก็ปลายมันจะกึ่งเน็ตซะหน่อย หลังเนี่ยจะตรงนะครับ ส่วนปลายก็จะงอนเอ่อหลังงอนขึ้นนิดๆนะครับ ไม่คุกคามเกินเกินไปนะครับ ใบมีดโค้งแบบ มีด เชฟฝรั่งเศสนะครับ นี่นะ แต่หลังเนี่ยมันโค้งนิดๆนะครับ เห็นไหมเอ่ย หลังจะตรงแล้วก็โค้งที่ปลายนิดๆนะครับ เอ่อทำให้ความมันทำให้มันแตกต่างซะมากกว่านะ นี่นี่จะเห็นชัดนะครับ โค้งขึ้นแล้วก็ปลายก็จะงอนปลายจะเหมือนเนตนิดๆนะครับ เหมือนเนตมุกเนาะ ก็เพื่อ ความแตกต่างอย่างที่ว่านะครับ มี hot guard นะครับ ทั้งสามเล่ม แล้วก็ เอกลักษณ์ช่างโจ๊กนะครับ จะเห็นว่าท้ายของ full tang นะครับ นี่เห็นไหม มันจะสลิปนะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ ท้ายมันจะจะบางนะครับ บางเท่ากับปลายมีดเลยนะครับ นี่เห็นไหม ครับ เป็น เอกลักษณ์ก็ว่าได้นะ งานช่างโจ๊กฟูแท้งก็จะเกือบทุกเล่มเลยนะครับ ก็จะเป็น ท้ายที่เป็น temper นะเป็นสลิปปลายที่สลิปท้ายอย่างนี้นะครับ เพื่อลดน้ำหนักของด้ามนะ ลดน้ำหนักด้ามนะครับ ให้ด้ามมันมันไม่หนักจนเกินไปนะครับ จะได้ feel ของ อมีดมีดกันนี่แหละ แต่ว่า มันเป็นลักษณะของด้ามแบบด้ามประกบนะครับ น้ำหนักมันจะเหมือนมีดกันที่น้ำหนักจะเทไปที่ใบนะครับ ไม่ได้หนักด้ามเหมือนเหมือนเทคนิคเหมือนมีดต่อสู้นะครับ ตรงนี้มันก็จะเก็บไม่เนียนเพราะว่ามันเป็นรอยค้อนนะครับ ก็ <coughs> เหมือนกันกับเน็ตมุกนะครับ นี่นะครับ เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกความ เอกลักษณ์แล้วก็ความใส่ใจของช่างโจ๊กนะครับคางของมีดเนี่ยนี่นะครับเนี่ยอย่างนี้นะ คางของมีดนะครับ ช่างโจ๊กจะค่อนข้างจะใส่ใจ เพราะว่า ส่วนคางมีดเนี่ยเราจะเป็นตัวที่สัมผัสกับนิ้วเรานะครับ ถ้ามันคม มันแหลม มันมีเหลี่ยมเนี่ยมันจะกัดนิ้วเวลาเราใช้งานนะครับเนี่ยช่างโจ๊กก็จะทำให้มันมนนะครับ ให้มนให้มันเรียบนะครับ ก็เห็นว่าด้ามด้ามเอ่อ เนี่ยด้ามบางตอมันสั้นนะครับ สั้นกว่า เน็ตมุกนะครับ ทำไมด้ามมันสั้นนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งของของคอเนี่ยของคอมีดมันเป็นด้ามนะครับ นี่นี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับ เวลาเราหั่นหั่นซอยผักหรืออะไรเนี่ย การจับมีดเนี่ยจะจับอย่างนี้นะครับ ส่วนเราสับหมูหรือว่าสับกระดูกเนี่ย เราจะจับอย่างนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ กับมีดหั่นมีดแล่นะครับ ไม่ได้ทำสนานนะหลายปีแล้วนะ สำหรับมีดแล่นะครับ ซึ่งตัวเล็กกว่านี้ผมขายพันหนึ่งนะครับ เล็กประมาณเนี้ย ครับ ก็ตัวนี้ก็ตั้งใจจะทำเป็นมีดมีดแล่เนาะ คิดว่าจะทำตั้งแต่สงกรานต์แล้วก็เลยเคยผ่านมามัน มานานพอสมควรนะครับ มีหมุดสามจุดนะครับ หมุดทองเหลืองตันตันนะครับสองจุดแล้วก็หมุด หมุดท่อนะครับ ก็ลดน้ำหนักนะครับทำไมใช้ท่อเพราะว่าลดน้ำหนักน้ำหนักมันจะอยู่ข้างหน้าข้างหน้ามากกว่าข้างหลังนะครับ ตัวนี้ก็มีดแล่แบบญี่ปุ่นนะครับพอดีลูกค้า ทักมาหลายครั้งแล้วแหละตั้งแต่ต้นปีนู่นแหละ เพราะว่าถามว่าหมดหรือยังยังทำอีกไหมยังไงก็ ยังยังไม่มีเวลาทำนะครับ งานไปยุ่งกับกุลขาซะเยอะนะครับ ปีนี้ออกกุลขาเยอะมากนะครับ ร่วมจะสิบ สิบกว่าเล่มนะครับ ซึ่ง ปกติผมไม่ทำเยอะขนาดนี้นะครับปกติก็ห้าหกเล่มนะต่อปี ครับ ก็ จะเว้นวรรคไปสักเดือนหนึ่งนี้นะครับเดือนนี้ก็เว้นเว้นไปนะครับทำงานกุลขาเนาะเริ่มกันใหม่เดือนหน้านะครับผมไม่สบายนะครับ ก็แค่นี้ครับน่าจะจบคลิปไปแค่นี้ที่เหลือก็คือ มีดแล่นะครับเล่มละพันสองนะครับค่าส่งห้าสิบบาทนะครับเป็นมีดแล่ ชัดไหมเอ่ย เป็น มีดแล่มีดครัวนะครับ ก็ขนาดหกนิ้วนะครับหกนิ้ว ครับขนาดหกถึงเจ็ดนิ้วเอาแต่ใบเนี่ยอย่างเงี้ยหกนิ้วครับแต่ตรงคอมันด้วยนะนับตั้งแต่เนี้ยมันเจ็ดนิ้วนะครับเป็นไซส์ที่เป็นมีดครัวจริงๆเนาะเหมือนเนตมุกเนี่ยฮะเนตมุกก็เป็นไซส์มีดครัวนะครับ เอ่อ เป็นนี่ก็เหมือนกันครับเป็นเป็นเนตเป็นปีที่ทำเนตมุกเยอะจริงๆนะ น่าจะเหลืออยู่เล่มสองเล่มนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามีคนสั่งอยู่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็โลโก้นะครับโลโก้ค่อนข้างจะ ถ้ายกซ่อมโลโก้นะโลโก้ก็จะบางลงนิดนึงนะครับเพราะว่าไอตัวตอกมันเบี้ยวนะครับก็เลยตีปั้นขึ้นใหม่นะแต่ง ตัวอักษรใหม่นะครับอาจจะดูเพี้ยนๆไปนิดนึงนะ แต่ว่าคมชัดดีครับ ประมาณนี้นะ เฮ้ย อากาศร้อนอบอ้าวนะครับแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับ <coughs> ทีนี้ครับโชค Knife maker ต้องลาไปก่อน เห็นว่าห่างหายกันเกือบเดือนเลยนะผมก็ ที่จริงกำหนดมันจริงๆก็คือวันที่สิบห้านะครับว่าจะเสร็จนะทีนี้เลยเถิดกันมาอีกอาทิตย์หนึ่งเลยก็เนื่องจากไม่สบายนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับสอบถามกันได้นะมีมีดมีเนตมุกนะครับที่เหลือ มีเนตมุกนะครับนั่นเหลือสองเล่มมั้งครับ แล้วก็มีมีดครัว มีดแร่นะครับด้ามฟูแท้งนะโจไม่ค่อยได้ทำนะ ไม่ค่อยได้ทำนานแล้วครับอ้อไม้นี่เป็นไม้เอ่อ แสงสารนะครับหรือว่า ขี้เหล็กป่านะครับลายค่อนข้างจะจะมีลายเนาะคล้ายๆกับพี่เขาควายเลยนะ นี่นะครับ ครับ อันนี้เป็นลายเหมือนลายตุ๊กแกเลยนะ ในกล้องน่าจะไม่เห็น ครับประมาณนี้ ก็มีฮอตการ์ดตามสไตล์ ความใส่ใจของช่างโจ๊กนะครับนี่ครับ เวลาใช้งานมันจะ นิ่มนวลที่มือนะครับ จับ จับนี้ก็ได้นะจับนี้ก็ได้นะจับนี้ก็ได้นะครับมันจะฮอตการ์ดเนี่ย มันจะคมแต่คมนิดๆตรงนี้นะแต่ว่าไม่กัดมือนะครับ นี่นะครับ ใช้ ถลกหนัง นะครับ แล่หนังไก่หนังหมูนะครับ คว่ำอย่างนี้นะ คว่ำแล่หนังหมูนะครับ แทงพังผืดเนาะ นี่ครับ เป็นมีดที่ค่อนข้างจะคล่องตัวนะครับ ด้ามที่สั้นนะ ด้ามครัว ด้ามมีดครัวที่สั้นนะครับ เพราะเราไม่ได้ไปฟันนะครับ เราจะใช้การ ใช้ข้อมือในการใช้งานนะครับ มันก็จะ ไม่เกะกะนะ ประมาณนี้ครับ <coughs> ก็เห็นนะมันด้ามมันสั้นนะครับ เห็นนะด้ามมันสั้นคือมันเป็นงานมีดครัวนะครับ มีดครัวไม่ต้องการความยาวของด้ามนะครับ เพราะว่ามันเกะกะนะ มันไม่เหมือนมีดเอ่อ ฟันไม้หรือว่ามีดแคมนะครับ ที่มันต้อง มี ระยะในการใช้งาน ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ <coughs> ก็ประมาณนี้ครับเป็นงานออกแบบที่ ติงต้องบ้าบอนะครับ แล้วก็ท้ายด้ามมันเหมือนกันนะครับ เป็นด้ามสไตล์ช่างโจ๊กนะครับ ตอนนี้ติดกระพี้หน่อยนึงนะครับ เนื่องจากไม้มันหมดจริงๆครับ มัน นี่ก็ไปเก็บเศษมานะครับ เศษเศษเศษงานที่เหลือที่เก็บไว้นะครับ มาประกอบอย่างนี้นะ โยเมเกอร์ของลาไปก่อนครับ สิบสามนาทีแล้วก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวช่างโจ๊กทิ้งเบอร์ไลน์ไว้นะครับ ติดต่อทางไลน์หรือว่าโทรศัพท์ มาก็ได้นะครับ สวัสดีครับ